ตัวต่อไปครับก็คือ white kidney bean ตัวนี้ครับ ร่างกายของเราเข้าใจกลไกกันง่ายๆ ผมถามก่อนเลย ทุกท่านคิดว่าเราอ้วนเพราะอะไรครับ หลายคนบอกเลย เพราะกูกินเรื่องของกูไม่ใช่แน่ๆครับ ที่เราอ้วนเพราะกลไกง่ายๆนะครับ เรากินแป้ง แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล น้ำตาลเปลี่ยนเป็นอะไรครับ น้ำตาลเปลี่ยนเป็น2อย่างครับ น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันใช้ในร่างกายทันที ถ้าเหลืออยู่เก็บเป็นพลังงานสำรอง แต่เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งน่ากลัวสุดๆเลย ชื่อว่าไกลโคเจน ไกลโคเจนเป็นพลังงานสำรองที่ชีวิตนี้ไม่เคยได้ใช้ ไม่เคยได้ใช้เพราะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เก็บไว้ตรงไหนบ้างครับ ทุกส่วนนะครับ ท้องแขนท้องขาพุง เก็บไว้หมดเลยครับ แต่ปัญหาคือขออนุญาตครับ ขออนุญาตเล่นนิดนึงครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยไม่เคยเก็บไว้ที่ ผมไม่ได้พูดนะครับ พี่ทราบได้ยังไงครับ ตามพี่เขาพูดแล้วกัน ผมจับไมค์อยู่พูดไม่เพราะไม่ได้ครับ นะครับ เก็บไว้ เพราะฉะนั้นครับ ตัวการมาร้ายของเราครับ เราต้องทำลายคาร์โบไฮเดรตให้ได้ ยังไงเรายับยั้งการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตได้ปุ๊บ อัตราการอ้วนเราน้อยลงแน่นอนครับ White kidney bean ส่วนใหญ่ครับ ในท้องตลาดเขามักจะเติมมันแบบ เติมแบบดีดลงไปครับ เราเติมแบบเต็มที่ครับที่ออกฤทธิ์ได้นะครับ เราเติมลงไป ตัวนี้นะครับ มีสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อว่า phaseolamin เขาสามารถยับยั้งเอนไซม์ชื่อว่าอะไมเลส เวลาเราเคี้ยวข้าว เคี้ยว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 นานๆเข้ารู้สึกว่าหวานไหมครับ แน่นอนครับ เมื่อเคี้ยวรู้ฮะอะไรนะครับ โอเคครับพี่มีอะไรถามผมได้นะครับ แต่ผมยังไม่ตอบ <laughs> ผมเราเล่นนะครับ รู้สึกว่าหวาน เพราะหวานเพราะอะไรครับ เอนไซม์อะไมเลสเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ไอ้นั่นแหละครับ มันจะทำให้เราเปลี่ยนมันเป็นไขมันแล้วก็ไกลโคเจน ถ้าเราหยุดยับยั้งการเปลี่ยนแปลงขั้นนี้ได้ จะทำให้เราไม่มีน้ำตาลในร่างกายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้ phaseolamin จะไปยับยั้งเอนไซม์อะไมเลสไม่ให้ดูดซึม ไม่ให้เป็นเอนไซม์ที่เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นร่างกายของเราครับ จึงมีการรับไขมัน แล้วก็ไกลโคเจนน้อยลง จึงทำให้เราผอมลงได้ มีเรื่องเล่าอีกเรื่องนึง